สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมครูเอ็กซ์นายอลงกรณ์ มูลมั่ง คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองบัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูจ๋า คุณครูกุลธิดาชายน้อย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนบ้านหนองบัวค่ะ
ครับ วันนี้นะครับพวกเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมการถอดบทเรียนการเรียนรู้ หัวข้อผลลัพธ์การเรียนรู้ Learning Outcomes ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาครับครูจ๋า
ค่ะ อยากรู้ว่าการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหนองบัวเรานั้น ที่พัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนและการคิดวิเคราะห์เป็นอย่างไรนะคะครูเอกเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ติดตามชมกันได้เลยครับ เพราะเหตุใดครูผู้สอนจึงต้องการให้นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์
การอ่านเป็นทักษะที่สำคัญในชีวิตประจำวัน และเป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้ การอ่านเป็นทักษะที่นักเรียนต้องฝึกฝน เพื่อเกิดความคล่องแคล่วในการอ่าน อ่านออก อ่านเป็น อ่านแล้วเข้าใจ สามารถจับใจความจากเรื่องที่อ่านได้ จากมาตรฐานการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กำหนดให้มาตรฐานท 1.1 ใช้กระบวนการอ่าน สร้างความรู้ ความคิด เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจ การแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่าน ซึ่งสอดคล้องกับตัวชี้วัดป 3/3 ป 3/4 ป 3/5 ซึ่งตัวชี้วัดทั้ง 3 ข้อนี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญ ที่จะดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่ผ่านมา พบว่าทักษะการอ่านของผู้เรียน มีผลที่ยังไม่น่าพอใจ นักเรียนไม่สามารถแยกประเด็นหลักประเด็นรองออกจากกันได้ ขาดสมาธิในการอ่าน และขาดสื่อนวัตกรรมที่นำมาพัฒนาการอ่านจับใจความของผู้เรียน
จากสภาพปัญหาดังกล่าวนะครับครูจ๋า
ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองบัวของเราจึงได้พัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทยครับ ตามโครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก ร่วมกับคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับ
ค่ะ โดยโรงเรียนของเรานะคะได้นำนะคะใบงานเกมเขาวงกตนะคะจากนิทานนะคะ มานำเป็นนวัตกรรมนะคะครูเอกเพื่อพัฒนานะคะ ทักษะการอ่านจับใจความของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะ
ครูผู้สอนใช้วิธีการจัดการเรียนรู้หรือสื่อการเรียนรู้อย่างไร ที่ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีที่สุด
วิธีการจัดการเรียนรู้
ครับ หลังจากเราทราบปัญหาแล้วนะครับครูจ๋า
ค่ะ
คุณครูผู้สอนนะครับ ก็ได้วิเคราะห์ปัญหา และนำเอานวัตกรรมมาใช้ในการแก้ปัญหาครั้งนี้นะครับ โดยนวัตกรรมนั้นเป็นนวัตกรรมอะไรครับครูจ๋า
อ๋อค่ะนวัตกรรมตรงนั้นนะคะก็คือใบงานเกมเขาวงกตนั่นเองค่ะครูเอกซึ่งเกมใบงานเขาวงกตเนี่ยนะคะเป็นการอ่านจากนิทานนะคะในเกี่ยวกับชั้นประถมศึกษาปีที่3นั่นเองค่ะใบงานมีความดึงดูดความสนใจของผู้เรียนนะคะเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านหนองบัวนั่นเองค่ะ
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ
ลักษณะของใบงานทำให้นักเรียนมีความสนใจ มีสมาธิในการเรียน ส่งผลต่อการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความของนักเรียน และพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียนได้เป็นอย่างดี
ผลงานผลการปฏิบัติของนักเรียนที่สะท้อนว่ามีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์
จากการจัดกิจกรรมการพัฒนาการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้ใบงานเกมเขาวงกตจากนิทาน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่านักเรียนมีความสนใจ ตั้งใจเรียน เรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความพึงพอใจในการเรียนรู้ และจากการเปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้ใบงานเกมเขาวงกตจากนิทาน พบว่าความสามารถในการอ่านจับใจความของผู้เรียนนั้นสูงขึ้น
ครับ และนี่นะครับเป็นผลการประเมินการทดสอบระดับชาติของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3หรือที่เราเรียกว่าการสอบ National Test หรือ NT นะครับ ผลเป็นยังไงครับครูจ๋า
ค่ะผลปรากฏว่านะคะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้ทำกิจกรรมตัวนี้นะคะนวัตกรรมใบงานเกี่ยวกับเขาวงกตจากนิทานเนี่ยค่ะก็ส่งผลให้นะคะผลการทดสอบระดับชาติเนี่ยนะคะของโรงเรียนบ้านหนองบัวนะคะด้านวิชาภาษาไทยนั้นมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศนั่นเองค่ะครูเอ็กซ์
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ถือว่าเป็นผลจากการที่คุณครูผู้สอนได้นำเอานวัตกรรมไปใช้กับนักเรียนนะครับครูจ๋าครับ
ค่ะแล้ว ก็เห็นเป็นที่ประจักษ์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
การพัฒนาต่อยอด
สวัสดีค่ะ คุณครูตั๊ก คุณครูอัณณิชา ปองผาติพร คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองบัวค่ะ ค่ะสำหรับปีการศึกษา 2566 นี้ คุณครูได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมจากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง โดยใช้กิจกรรมบัตรคำน่ารู้ ซึ่งบัตรคำน่ารู้นั้นเป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน และเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ค่ะ จากการจัดการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่ผ่านมา พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีปัญหาด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ โดยนำกิจกรรมบัตรคำน่ารู้ พัฒนาแก้ไขปัญหา ด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ และการคิดอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนได้กล้าแสดงออก มีกระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการในการคิดวิเคราะห์จากสื่อที่เรียนรู้ และเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนการแก้ไขปัญหาต่างๆ อีกทั้งเพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการสอบ National Test หรือ NT ในปีการศึกษา 2566 ในภาคเรียนที่ 2 ให้ประสบผลสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไป
มุมมองของผู้บริหารกับผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน
โรงเรียนได้พัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน โดยกำหนดนโยบายพัฒนาการเรียนการสอนในทุกช่วงชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในระดับชั้นอนุบาลเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะไปต่อในระดับประถมศึกษา ในช่วงชั้นที่ 1 เน้นการอ่านออกเขียนได้ ช่วงชั้นที่ 2 เน้นการอ่านคล่องเขียนคล่องตามลำดับ เพื่อบรรลุตามเป้าหมายของหลักสูตร และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากสื่อการเรียนการสอนของทางโรงเรียน ที่ได้ผนวกกับสื่อของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ ทางโรงเรียนได้นำมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมทดลองใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 พบว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ดีขึ้นตามลำดับ ส่งผลให้ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ด้านภาษาไทยของผู้เรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และจะเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียนชั้นอื่น ๆ ให้มีคุณภาพต่อไป สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการนำเสนอ คลิปวิดีโอ การถอดบทเรียนการเรียนรู้ ในหัวข้อผลลัพธ์การเรียนรู้ Learning Outcomes ของนักเรียนระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวครับ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทางคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ ที่ได้มอบสื่อนวัตกรรม และก็ใบงานให้กับโรงเรียนของเรา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนต่อไปนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายนี้นะครับ พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ